ครับ ตอนนี้อั๋น กาฬสินธุ์ก็มาถึงแล้วนะครับ เวทีมวยชั่วคราวนะครับ ที่เต็นท์มังกรนะครับ ใครมาไม่ถูกก็เสิร์ชหาเลยนะครับ เต็นท์มังกรสาขารถหรูนะครับ นาดีนะครับ นี่อยู่ที่อุดร ถนนอุดร หนองบัวลำภูนะครับ วันนี้หลายคู่นะ ปู่มหามุนีกับปอบดำ แบงค์เลสเตอร์ มวยวันนี้นะครับ อย่าลืมมานะ ใครที่ถือตั๋วนะครับ ตั๋วหนังตำรวจแต่งมาด้วย เข้างานฟรีเลยนะครับ แล้วก็มีลุ้นรับรถด้วยนะครับ รถเก๋งที่เข้าในฉากหนังตำรวจแต่งนะครับ แกจะแจกรถคันนั้นด้วยนะครับ ถือตั๋วหนังมาด้วยนะครับ วันนี้อั๋น กาฬสินธุ์มาแล้วครับ ของจริงนะครับ ไม่หนีนะครับ ของแท้นะครับ เจอกันครับ 23 นี้มาเลยนะครับ วันนี้แหละ เต็นท์มังกรนะครับ เสิร์ชมา มวยอาชีพก็มานะไฟนะ โอเคครับ เจอกัน
What you ready for? What you about to lay? So let it ball. Go your residential. Hey, you Bobby, you can. Fuck, he can't let no. What's up, baby, that? What you about to lay?
อ้าว โอ้ย นางเอ้ย